ฉันคงต้องไปแล้วล่ะซองฮุก ฉันหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะ
เอ แต่เหมือนฝนจะตกเลยนะมินอา
นั่นน่ะสิ ฉันคงต้องเปียกแน่ๆเลย
ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันมีร่มพับ 3 ตอนกันฝนกัน UV ได้ จาก OQT ที่ได้รับฟรีเมื่อซื้อ HERRMETTO HERRMETTO PLUS และ HORSY ขนาดใดก็ได้ เขาให้ร่ม OQT มูลค่า 299 บาทแถมมาด้วย
อ๋อ HORSY ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลเส้นผมสำหรับผู้หญิง หน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว แล้วนี่ก็คือ HERRMETTO และ HERRMETTO PLUS ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลเส้นผมสำหรับผู้ชายไงล่ะ
ซื้อ HERRMETTO HERRMETTO PLUS และ HORSY แถมฟรีร่ม OQT รีบด่วนเพียง 90 ออเดอร์เท่านั้น ก่อน 2 กรกฎาคมนี้